สุขภาพสายกีฬาต้องมีนะคะทุกคน Mibro Watch GS จ้า วันนี้ได้มาใหม่แกะกล่องกันแบบนี้เลยค่ะทุกคนมารีวิวกันให้ดูเลยว่าถ้าเราทำการ
ว่า ว่า
connect กับมือถือมันจะยากหรือเปล่านะคะ แกะกันให้ดูแบบนี้เลยจ้าภายในกล่องเป็นไงโอ้โห
แกะ
เห็นแล้วคือชอบมาก มีความหรูหราสุดๆเลยนะคะ นาฬิการุ่นนี้มี GPS ติดตามตัวด้วยนะคะทุกคนสายรักสุขภาพต้องไม่พลาดจ้า
คน
มาดูวิธีการ connect กันเลยนะคะ หลังจากได้แล้วเรากดปุ่มสีดำนะคะ ด้านบนทิ้งไว้แบบนี้จ้า ก็จะขึ้นหน้าปัด Mibro แบบนี้ขึ้นเลยนะคะ ทุกคนเราเลือกภาษาได้เลยนะคะ มีหลายภาษามากๆเลย
คะ
บ้านเราก็คือภาษาไทยนั่นเองจ้า พอเลือกภาษาแล้วเขาจะขึ้นให้เราทำการใช้มือถือสแกนเพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและเชื่อมต่อกับแอปนั่นเองค่ะทุกคนเราขอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ
และ
จะเป็น
คะ
Android หรือ iOS ก็ได้หมดเลยนะคะโหลดเสร็จแล้วทุกคนคะมาดูเลยจ้า
คะ
นาฬิกาเขามีอยู่หลายแบบมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาหน้าปัดแบบไหนนาฬิการุ่นนี้สามารถระบุตำแหน่งดาวเทียม
ไหน
GPS ได้อย่างแม่นยำเลยค่ะ แล้วสามารถดูแลสุขภาพของเราด้วยการตรวจวัดสุขภาพตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ
มี
วัดออกซิเจนในเลือด และฟังก์ชันการวัดติดตามการนอนด้วยนะ ขอบอกว่ามันลื่นมากๆเลยค่ะ
นะ
แจ้งเตือนขณะมีไลน์เข้ามา
ค่ะ
แจ้งเตือนขณะมีแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามา แล้วก็แจ้งเตือนขณะมีสายเรียกเข้าเข้ามานะคะ แต่รุ่นนี้ไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ค่ะทุกคน แต่เราสามารถตอบกลับด้วยการส่ง
คน
เอส เอ็ม เอส ตอบกลับได้นะคะ ด้วยฟังก์ชันอันจำกัดก็ทำให้ราคาของเขาถูกนั่นเอง แต่ใครที่เป็นสายรักสุขภาพทุกคนนาฬิการุ่นนี้คือเลิศมาก
แต่
ด้วยกดปุ่มสีแดงเพียงปุ่มเดียว เราสามารถที่จะทำการกีฬาต่างๆได้ถึง
คอนเน็ก
เจ็ดสิบ ชนิดกีฬาเลย สายวิ่งสายว่ายน้ำกีฬากลางแจ้งได้หมดเลยค่ะ
สาย
สามารถปรับระดับการสั่นได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับแสงได้เองเลยจ้า แต่ไม่ปรับอัตโนมัตินะคะทุกคน เป็นแบบแมนนวล แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ด้วยราคาหลักพัน Mibro Watch GS จึงตอบโจทย์สายรักสุขภาพสายรักการเล่นกีฬามากๆเลยค่ะทุกคน เราได้มาแล้วเราก็ไม่รอช้าจ้า
เรา
เราก็ทำการใส่โชว์แบบนี้เลย เป็นอะไรที่แบบชอบมากๆ คือมันสวยแล้ว body คือจับมือมากไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะทุกคนเวลาใส่แล้วดูเท่สุดๆเลยค่ะ
เว
ทุกคนคะเราขอตัวไปเล่นกีฬาก่อนนะจ๊ะ สายสุขภาพงบน้อยต้อง Mibro Watch GS จ้า